ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับ เอานี้ก็ได้สังกัจจายนะครับสวยๆมา1องค์นะครับองค์นี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะ เหลืองจัดจ้านเลยนะครับ ดูผิวของท่านนะครับ สภาพ ต้องบอกก่อนว่าสภาพเนี่ย ใช้มาน้อยมากนะครับ มีร่องรอยการกระเทาะอยู่ ตรง ฝ่ามือด้านซ้ายองค์พระนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นเนื้อผงสมเด็จนี่แหละครับ นี่คือเนื้อสูตรสมเด็จเลย นะครับ อันนี้อายุของพระเนี่ย ปี06นะครับอันนี้ก็ปี67ผ่านไปแล้ว61ปี นะครับ สังกัจจายวัดปราสาทปี06เนื้อเหลือง นี่แบบนี้ครับแบบนี้ ลองดูนะครับลองดูนะ ราคา ก็อย่างที่แจ้งไปครับ บ้านเขียวนะทักมาได้ครับทักมาได้ มี2องค์ครับวันนี้ผมมาแบ่ง2องค์นะครับ องค์แรกเนี่ยเป็นสังกัจจาย ชัดไหมครับ ย้อนแสงนิดนึงนะแต่ว่า ถือว่ามองชัดอยู่